สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวราศีเมถุน ช่วงครึ่งเดือนหลังมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราเริ่มมาดูกันเลยครับครับเราก็เลือกไพ่กันครบแล้วครับเรามาดูกันเลย เจ้าชะตาราศีเมถุนตอนนี้ ดูเหมือนกับว่าคุณอยากที่จะเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปทางความรักนะ คุณอยากจะออกไปจากจุดเดิมๆที่เคยมีปัญหา ไม่ว่ามันจะเคยมีอะไรขึ้นเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณก็ตามนะตอนนี้คุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงจากจุดที่คุณเคยอยู่อ่ะคุณเลือกที่จะละทิ้งสิ่งเดิมๆแล้วก็เดินหน้าต่อไป ด้วยความมุ่งหวังของคุณเนี่ย Emperor คุณอยากให้ ความรักมัน เจริญก้าวหน้าเติบโตและมั่นคงมากกว่าคุณดูแล้วเหมือนคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่ใน ตัวเองมากขึ้นนะคุณมองความรักไปอีกสู่อีกรูปแบบหนึ่งดูคุณจะนิ่งแล้วก็ ดูมั่นคงมากเลยทีเดียวในความรักครั้งนี้ สถานการณ์เนี่ยไม่ว่าคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยดูแล้ว เขาก็เหมือนจะให้ความร่วมมือกับความคิดของคุณเหมือนกันนะเขาก็ค่อนข้างที่จะเห็นพ้องต้อง ต้องกันกับสิ่งที่คุณทำเหมือนกันนะเขาก็มีความคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันพัฒนาเดินหน้าไปเหมือนกันนะ อืมด้วย พื้นฐานของความมั่นคงเหมือนกันมั่นคงทางอารมณ์จิตใจอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยพวกคุณเนี่ยอาจจะเคยมี ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งบางอย่างความขัดแย้งกันทางความรักอ่ะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเนี่ยคุณก็เหมือนจะได้ข้อตกลงข้อตัดสินใจบางอย่างแล้วว่า หยุดดีกว่าหยุดที่จะมาทะเลาะหยุดที่จะอารมณ์รุนแรงแล้วก็เลือกที่จะเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์เน้นเดินหน้ากันมากกว่าครับตอนนี้ความมั่นคง ทางจิตใจความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันมาสู่ ความสัมพันธ์ของพวกคุณกันนะ อืม สถานการณ์ตอนนี้ครับเหมือนกับว่าคุณเนี่ยก็ เคยมีปัญหาแหละแล้วคุณก็เลือกที่จะ อดทนต่อสู้ฟันฝ่าสถานการณ์ความรักของคุณมา ดูเหมือนว่าคุณก็น่าจะฟันฝ่ามันไปได้ด้วยดีนะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย แล้วนี่ก็ ตรงจุดนี้ครับคุณอาจจะเลือกที่จะเหมือนกับว่า จะพูดยังไงดีอะจะจะว่าแยกกันมาอยู่เลยก็อาจจะไม่ใช่นะแต่เหมือนกับถอยมาก้าวหนึ่งอะเหมือนกับว่าพวกคุณเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับ ให้ความสำคัญกับพื้นที่ส่วนบุคคลกันมากขึ้นนะ เนี่ยคุณเริ่มจะดูเหมือนกับมองความรักเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไม่มีความสวีทหวานแหววเหมือนเป็นความรักเด็กๆที่ต้อง อยู่รักกันโตติดกันมากเกินไปอ่ะตอนนี้คุณเลือกที่จะ เปลี่ยนแปลงอะไรเดิมๆแล้วนะคุณเหมือนกับเริ่ม ห่างกันมาสักนิดนึงเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันได้ ได้รักษาตัวเองได้พัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นนะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ใกล้กันแล้วมันคงจะมีความขัดแย้งทางความสัมพันธ์กันมากเกินไปนะ อืม ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ย อืมเหมือนกับว่า คุณเนี่ยน่าจะมีภาระทางหน้าที่การงานที่ต้องจัดการทำเยอะแยะมากมายนะ เนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ ทั้งสองฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ต้องมีความแบบ ขัดข้องแบบมีความบกพร่องทาง หน้าที่ของคนรักที่ดีไปบ้างมันเลยอาจจะส่งผลให้เกิด ปัญหาความขัดแย้งทางความรักเกิดขึ้นได้อะ แล้วตอนนี้เหมือนกับว่า คุณคงจะเริ่มจะเข้าใจแล้วว่า เอออะไรเป็นอะไรนะมันหน้าที่การงานมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอะตอนนี้คุณเลือกที่จะมองไปข้างหน้ามากกว่าเพื่อที่จะ ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะตอนนี้คุณก็เลยยอมรับแล้วก็ตกลงที่จะอยู่แยกๆกันบ้างก็ได้ไม่จำเป็นต้องให้แบบคู่รักต้องเข้ามาอยู่ใกล้กันแล้วก็ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันตลอดเวลาเพราะตอนนี้คุณก็มองอะไรหลายๆอย่างให้มันดูเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้นนะ อืม บทสรุปตอนนี้ครับไพ่ Empress เนี่ยครับ ผมว่าคุณน่าจะอย่างน้อยอ่ะจากการตัดสินใจของพวกคุณครั้งนี้นะมันน่าจะนำมาซึ่งความสุขสมบูรณ์ในตัวเองไว้อันดับแรกอ่ะตัวคุณอ่ะจะมีความสุขสมบูรณ์แน่นอนแน่ๆดูคุณจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นดูมีความสง่างาม ดูแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับจัดว่าเป็นการ ปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดูเป็นคนรักที่ดีคนหนึ่งได้เลยอ่ะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับพวกคุณนะครับ เนี่ยความรักที่ดูเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้น ตอนนี้คุณเลือกที่จะ มองไปข้างหน้ามากกว่าคุณมองความรักไปทางที่ดีมากกว่าแม้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหาความทะเลาะเบาะแว้งทำให้เกิดข้อขุ่นข้องหมองใจอ่ะแต่ตอนนี้คุณพยายามมองรักในแง่ดีแล้วก็ มองสิ่งที่ดีทางความรัก ไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะแยกกันไปเลยจริงๆหรือว่าถอยกลับมาอยู่นิดนึงนะแต่คุณก็ยังมองความรักเป็นสิ่งที่สวยงามในชีวิตคุณอยู่นะครับ ก็ขอใจช่วยครับสำหรับ คุณราศีเมถุนที่เลือกแก้ไขปัญหาทางความรักจัดว่าไพ่ออกมาดีเหมือนกันครับ โอเคนี่คือภาพรวมครับทีนี้เราจะมาดูกับคนโสดกันบ้างครับ อืม นี่ครับคนโสดสนิทเอ้ยคนโสดตอนนี้นะครับสถานการณ์ของคุณตอนนี้ คุณเลือกที่จะ เดินหน้าทางความสัมพันธ์ไปอย่างเรื่อยๆชิวๆมากกว่านะตอนนี้ คุณค่อนข้างจะมีความมั่นคงแล้วก็ทำอะไรที่มันช้าลงอะทางด้านความรักอะ เนี่ยตอนนี้ดูแล้วมันก็เป็นไพ่แห่งชัยชนะทางความรักเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ดีของคุณเลยนะที่คุณเลือกที่จะเดินความสัมพันธ์เป็นแนวเนี้ย ครับหากเมื่อก่อนเนี่ยคุณเคยคิดที่จะ ทำอะไรทางความรักมากเกินไปอ่ะคุณเคย มีความรู้สึกที่รุนแรงทางความรักมีการดำเนินการทางความรักที่เยอะมากอะตอนนี้ คุณเลือกที่จะหยุดแล้วอ่ะคุณหยุดพักกิจกรรมต่างๆแล้วก็เลือกที่จะมารอคอยตรงจุดที่คุณอยู่เอง คุณรอคอยสิ่งดีๆให้เขาเข้ามามากกว่าเมื่อเมื่อเวลาที่มันใช่มันพร้อมจริงๆอ่ะ เนี่ยตอนนี้คุณหยุดแล้วครับ เหมือนกับสิ่งที่คุณเคยพยายามทำมามากเนี่ย มันอาจจะสร้างปัญหามาก่อนตอนนี้คุณก็เลือกที่จะเบาลงช้าลงแล้วก็หยุดรอให้ความรักมันกลับมาตอบสนองกับคุณบ้าง เนี่ยครับตอนนี้ไพ่หกเหรียญนะครับไพ่ของการเสียสละเป็นผู้ให้อ่ะตอนนี้คุณก็เลือกที่จะ ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันนะ เลือกที่จะเสียสละความต้องการบางอย่างของตัวเองเพื่อที่ให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าให้ดีขึ้นได้อ่ะ อืมคุณก็เลือกยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง หากคนรักของคุณเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะมีภาระหน้าที่การงานมากอะคุณก็ ยอมเสียสละความต้องการเพื่อให้เขาทำหน้าที่ของตัวเองไปก่อน เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นการลดภาระ ลดปัญหาความรุนแรงในความรักในอดีตได้ ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยครับบทสรุปเนี่ยมันก็น่าจะ เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับว่า หากเมื่อก่อนคุณเคยมีปัญหาใดๆทางความรักอ่ะมันน่าจะสามารถฟื้นฟูหมุนไปทางที่ดีได้เหมือนกัน จัดว่าเป็นไพ่ที่สวยมากครับ ยังไงก็ยังไงก็แล้วแต่การตัดสินใจแก้ปัญหาของคุณเนี่ย มีแนวโน้มที่ดีทางความรักครับ เอาใจช่วยครับ ทีนี้เรามาดูกับคนโสดสนิทกันดูบ้างครับว่า จะมีแนวโน้มอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้าง สำหรับแนวโน้มคนโสดสนิทนะครับดูแล้วก็ น่าจะมีใครสักคนเข้ามาแหละแต่ว่า คิงดาบเนี่ยดูแล้วคุณน่าจะรู้สึกมีปัญหากับตัวเขานะ คุณคุณกับคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาครั้งนี้ ดูแล้วน่าจะมีอะไรที่ไม่เข้ากันแล้วก็ มีปัญหาบางอย่างที่ค่อนข้างจะแรงอ่ะคุณค่อนข้างไม่ชอบเขาอ่ะ หรือกลับกันเนี่ยก็คือเขาอาจจะไม่ชอบคุณนะครับ เนี่ยตอนนี้ความสัมพันธ์หากเจอหน้ากันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับสองเหรียญอ่ะหากเขาเข้ามาหรือหรือตัวอาจจะเป็นแย่หน่อยว่าตัวคุณเข้าไปชอบเขาเนี่ย เนี่ยก็จะมีอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่เขาไม่ชอบอ่ะแล้วก็เหมือนปัดป้องปกป้องตัวเองให้ผ่านไปวันๆน่ะแบบปฏิเสธแบบนิ่มนวลนะ หรือบางทีก็อาจจะปฏิเสธแข็งๆเลยก็ได้แต่ก็คือเนี่ยมีการปัดป้องปกป้องอยู่อ่ะ เพื่อป้องกันสถานะตัวเองเอาไว้อ่ะแบบไม่อยากให้ความรักมันเข้ามา เนี่ยครับตอนนี้มัน หากมีความรักที่หากมีความรักเข้ามาเนี่ยคุณก็เหมือนกับยังลังเลไม่แน่ใจสงสัยเส้นทางทางความรักครั้งนี้อ่ะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันน่าจะยังไม่ใช่ยังไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณต้องการนะความรักที่เข้ามาของคุณคนโสดสนิท แล้วมีแนวโน้มว่าคุณน่าที่จะปล่อยมันไปอ่ะคุณคงไม่เลือกที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะพอไพ่เดทมันมาเนี่ยคุณน่าจะจบกับอะไรตรงนี้มากกว่าเพื่อที่จะไปหาอะไรใหม่ๆที่ ที่จะเริ่มต้นในภายหน้ามากกว่า ก็ขอใจช่วยครับทีนี้เรามาดูกับคนมีคู่กันบ้างครับ สำหรับคนมีคู่นะครับก็ ตอนนี้ใจคุณน่ะ น่าจะมองเห็นถึงปัญหาแล้วแหละ คุณตระหนักถึงปัญหาที่มีในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ เนี่ยที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยมีอารมณ์ที่รุนแรงกันมากใน ความสัมพันธ์นะทำอะไรด้วยความใจร้อนแล้วก็อยากได้อะไรต้องได้อะไรเงี้ย มันก็เลยก่อให้เกิดปัญหาในอดีตอ่ะตอนนี้พอคุณเริ่มตระหนักถึงปัญหาเขาเนี่ย คุณก็เริ่มที่จะ เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางหนทางความรักที่คุณเคยเป็นอยู่นะคุณเริ่มที่จะ อยากที่จะ ไม่เป็นตรงจุดเดิมที่คุณมีนะคุณก็เลยเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองเนี่ยนิ่งขึ้นเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้นนะ หากความต้องการใดๆมันจะสร้างปัญหาคุณก็ คงจะเริ่มไม่ไม่ตัดสินใจมันอย่างทันทีแล้วอ่ะคุณคงจะเริ่มแบบ เบรกชะงักกันไว้บ้างอ่ะ เนี่ยไพ่แห่งการหยุดพักหยุดนิ่งนะครับ หากความสัมพันธ์มันเดินหน้าแล้วมัน หากคุณดำเนินการใดๆแล้วมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาทางความรักได้เนี่ยคุณก็เลือกที่จะหยุดกันมากกว่าเพื่อให้รักษาความสัมพันธ์ให้มันอยู่แล้วก็เดินหน้าต่อไป นี่ครับก็ขอให้ระวังครับอย่าให้ อารมณ์ที่รุนแรงแล้วก็ ทำอะไรอย่างรวดเร็วต้องการอะไรก็ต้องให้ได้อย่างนั้นอะไรประมาณนี้ ลดการทะเลาะเบาะแว้งกันนิดนึงนะเรามาเป็นแบบ Empress ดีกว่าครับเป็นคนรักที่ดีเป็นคนที่นิ่งๆ เป็นคนที่มั่นคงทางความรักอ่ะ เนี่ยมันน่าจะเป็นทางออกให้กับความสัมพันธ์แย่ๆของคุณได้ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ